การปล่อยไม่ใช่การทิ้ง แต่คือการไม่ฝืน หลายคนเข้าใจว่าการปล่อยคือการไม่สนใจ คือการตัด หรือคือการเดินหนี พอได้ยินคำว่าปล่อย ใจก็กลัว กลัวว่าจะเสีย กลัวว่าจะว่าง และกลัวว่าจะไม่มีอะไรเหลือ แต่ถ้าดูให้ลึก การปล่อยไม่ได้เกี่ยวกับการทิ้งมันเกี่ยวกับการไม่ฝืน ฝืนใจ ฝืนสถานการณ์ และฝืนความจริงที่กำลังเป็นอยู่ทันทีที่ใจพยายามฝืน แรงจะเกิดขึ้น แรงที่ทำให้เหนื่อย ล้า และตึง พุทธแท้ไม่ได้บอกให้ใจปล่อยทุกอย่าง แต่ชวนให้เห็นว่าอะไรที่กำลังถูกฝืน ลองสังเกตดู ตอนที่คุณรู้สึกหนัก มักไม่ใช่เพราะสิ่งนั้นใหญ่ แต่เพราะใจกำลังฝืนให้มันเป็นอย่างอื่น ถ้าใจหยุดฝืน แม้เพียงเล็กน้อย ความหนักจะลดลงทันที ไม่ใช่เพราะปัญหาหาย แต่เพราะใจไม่เพิ่มแรง การปล่อยในความหมายนี้ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม ไม่ต้องคิดว่าควรปล่อยอย่างไร แค่ดูว่าตอนนี้ใจกำลังฝืนอะไรอยู่ อาจเป็นการฝืนความรู้สึก ฝืนคำพูด หรือฝืนความเปลี่ยน การเห็นจะทำให้แรงฝืน ค่อยๆคลาย ไม่ใช่เพราะสั่ง แต่เพราะรู้แล้วว่าการฝืนทำให้เหนื่อย หลายคนเข้าใจผิด คิดว่าถ้าไม่ฝืน จะกลายเป็นคนเฉย แต่ความจริงคือ ใจที่ไม่ฝืนจะเห็นชัดกว่า เพราะไม่ต้องใช้แรง ต้านสิ่งที่เกิด ในข้อที่สิบสามนี้ ไม่ต้องพยายาม ปล่อยให้เก่ง แค่สังเกตว่า ตอนนี้ ใจกำลังพยายามทำให้สิ่งใดเป็นอย่างอื่น การรู้จะเป็นการปล่อย ในตัวมันเอง เรายังอยู่กับข้อที่สิบสามนี้ ยังไม่ต้องสรุป ยังไม่ต้องปิด แค่ฟัง และดูใจไปพร้อมกัน ว่าในขณะนี้ ใจกำลังฝืน หรือกำลังอยู่ อย่างที่มันเป็น ถ้าคุณฟังต่อไป จะเริ่มเห็นว่า การฝืนมักซ่อนอยู่ในความตั้งใจดี อยากให้ทุกอย่างดีขึ้น อยากให้ตัวเองเข้มแข็ง อยากให้เรื่องราวจบลงสวย ความตั้งใจเหล่านี้ไม่ได้ผิด แต่ถ้าใจ เอาความตั้งใจดีมาเป็นแรงกด การปล่อยจะกลายเป็นเรื่องยาก ลองสังเกตดูตอนที่คุณพยายามทำใจให้สงบ ยิ่งพยายามใจยิ่งไม่สงบ ไม่ใช่เพราะคุณทำไม่ถูก แต่เพราะการพยายามคือการฝืนรูปแบบหนึ่ง พุทธแท้ไม่ได้ให้ใจ เลิกตั้งใจ แต่สอนให้เห็นว่าความตั้งใจไม่จำเป็นต้องกลายเป็นแรง ถ้าใจตั้งใจโดยไม่ฝืน การกระทำจะเกิดขึ้นอย่างพอดี หลายคนคิดว่าการปล่อยต้องมาถึงจุดหนึ่ง จุดที่เข้าใจ จุดที่พร้อม หรือจุดที่เจ็บพอ แต่ในความจริงการปล่อยเกิดได้ในขณะเล็กๆ ขณะที่ใจหยุดดัน หยุดคุม และหยุดเร่ง เพียงชั่วคราว ลองสังเกตดู ช่วงที่คุณไม่ทำอะไรกับเรื่องนั้น ไม่คิดต่อ ไม่ตัดสิน และไม่หาทางออก ในช่วงนั้นจะมีความเบาเล็กๆ เกิดขึ้น นั่นคือการปล่อยโดยไม่ต้องตั้งชื่อ การปล่อยไม่ใช่เหตุการณ์ใหญ่ แต่มันคือการไม่เพิ่มแรงในขณะนั้น ในข้อที่สิบสามนี้ ถ้าคุณเริ่มเห็นว่าใจกำลังอยากให้บางอย่างเป็นเร็วขึ้น ก็ไม่ต้องห้าม แค่รู้ว่าตอนนี้ใจกำลังเร่ง การรู้จะทำให้การเร่งช้าลงเอง ไม่ใช่เพราะบังคับ แต่เพราะไม่จำเป็นต้องเร่งต่อ เรายังอยู่กับข้อที่สิบสามนี้ ยังไม่ต้องจบ ยังไม่ต้องปิด แค่ค่อยๆ ฟังและดูใจว่าในขณะนี้ การปล่อยกำลังเกิดจากการไม่ฝืน ตรงไหนบ้าง ถ้าคุณสังเกตต่อไปอีก จะเริ่มเห็นว่าการฝืนมักมาในรูปของคำว่า ต้อง ต้องเข้าใจ ต้องดีขึ้น ต้องผ่านไปให้ได้ คำว่า ต้อง ดูเหมือนช่วย แต่จริงๆ มันกดใจ พอมีคำว่า ต้อง ใจจะไม่อยู่กับสิ่งที่เกิด แต่จะอยู่กับภาพของสิ่งที่ควรเป้ อ่อน และช่องว่าง ระหว่างสิ่งที่เป็นกับสิ่งที่ควรเป็น นี่เองที่ทำให้หนัก ลองสังเกตดู ตอนที่คุณยอมให้เรื่องหนึ่ง ยังไม่จบ ยังไม่ชัด และยังไม่เรียบร้อย ถ้าใจไม่รีบปิด ไม่รีบสรุป และไม่รีบแก้ จะมีความโล่ง เล็กๆ เกิดขึ้น ไม่ใช่โล่งเพราะสบาย แต่โล่งเพราะไม่ต้องฝืน พุทธแท้ไม่ได้บอกให้ใจ ปล่อยทุกอย่างพร้อมกัน แต่สอนให้เห็นว่าการไม่ฝืนเกิดได้ทีละขณะ ขณะนี้ไม่ฝืนคำพูดที่ได้ยิน ขณะนี้ไม่ฝืนความรู้สึกที่เกิด ขณะนี้ไม่ฝืนความจริงตรงหน้า การปล่อยจึงไม่ใช่การกระโดด แต่เป็นการวางแรง เมื่อแรงถูกวาง สิ่งที่แบกจะไม่กด หลายคนรอให้ตัวเองปล่อยได้หมดก่อนจะสบาย แต่ความจริงคือความสบาย เกิดจากการปล่อยทีละนิด ไม่ต้องปล่อยเรื่องใหญ่ แค่ไม่ฝืนเรื่องเล็ก ในข้อที่สิบสามนี้ ถ้าคุณเริ่มเห็นว่าใจกำลังใช้คำว่าต้อง ก็ไม่ต้องลบ ไม่ต้องแก้ แค่รู้ว่าตอนนี้มีแรงกดอยู่ การรู้จะทำให้แรงค่อยๆเบา ไม่ใช่เพราะคุณทำถูก แต่เพราะคุณไม่เพิ่มแรงเข้าไปอีก เรายังอยู่กับข้อที่สิบสามนี้ ยังไม่ต้องสรุป ยังไม่ต้องปิด แค่ค่อยๆ ฟังและดูใจไป ว่าในขณะนี้ ใจกำลังฝืน หรือกำลังวางแรง อย่างเงียบๆ และอย่างที่มันเป็น ถ้าคุณฟังต่อไป อย่างไม่รีบเปลี่ยนอะไร จะเริ่มเห็นว่าการไม่ฝืน ไม่ได้ทำให้ชีวิตหยุดเดิน แต่ทำให้การเดิน ไม่หนัก หลายคนกลัวว่าถ้าไม่ฝืน จะไม่พัฒนา จะไม่ก้าวหน้า หรือจะปล่อยปละ แต่ถ้าดูให้ดี การฝืนต่างหากที่ทำให้ใจหมดแรงเร็ว ใจที่ไม่ฝืน ยังทำสิ่งที่ควรทำ ยังตัดสินใจ ยังรับผิดชอบ แต่ทำจากความชัด ไม่ใช่จากแรงกด ลองสังเกตดู ช่วงที่คุณทำอะไรบางอย่าง โดยไม่บีบใจ งานเดียวกัน การกระทำเดียวกัน แต่ความรู้สึกต่างออกไปมาก ไม่เหนื่อยเกิน ไม่ตึงเกิน และไม่ต้องฝืนตัวเอง พุทธแท้ไม่ได้สอนให้ใจหยุดทำ แต่สอนให้เห็นว่าการทำไม่จำเป็นต้องแลกกับการฝืน เมื่อไม่ฝืน ใจจะมีพื้นที่ ฟัง คิด และเลือก การปล่อย ในความหมายนี้ ไม่ใช่การวางมือ แต่คือ การวางแรง แรงที่กด แรงที่เร่ง และแรงที่บังคับ เมื่อแรงถูกวาง สิ่งที่ทำจะเป็นไปอย่างพอดี ในข้อที่สิบสามนี้ ถ้าคุณเริ่มเห็นว่าใจ กำลังพยายามมากเกินไป ก็ไม่ต้องหยุดทันที แค่รู้ว่าตอนนี้มีความพยายามที่ตึงอยู่ การรู้จะทำให้ความพยายามอ่อนลงเอง ไม่ใช่เพราะเลิก แต่เพราะไม่จำเป็นต้องใช้แรงเท่าเดิม เรายังอยู่กับข้อที่สิบสามนี้ ยังไม่ต้องจบ ยังไม่ต้องปิด แค่ค่อยๆ ฟังและดูใจ ว่าในขณะนี้การปล่อยกำลังเกิดจากการไม่ฝืนตรงไหน และใจ กำลังทำจากแรงหรือจากความพอดี อย่างเงียบๆ ถ้าคุณอยู่กับการฟังตรงนี้ โดยไม่คาดหวังว่าใจต้องเบาลงทันที จะเริ่มเห็นว่าการไม่ฝืนไม่ได้เกิดจากการตัดสินใจครั้งใหญ่ แต่มาจากการ หยุดเพิ่มแรงในขณะเล็กๆ ขณะที่ความคิดอยากดันให้จบ ขณะที่ใจ อยากเร่งให้ผ่าน หรือ ขณะที่ความรู้สึกอยากให้หายเร็วๆ ถ้าในจังหวะนั้น คุณเห็นว่ากำลังดัน กำลังเร่ง กำลังฝืน แรง จะคลายลงเอง ไม่ใช่เพราะคุณ สั่งให้คลาย แต่เพราะใจไม่จำเป็นต้องทำต่อ ลองสังเกตดูช่วงที่คุณ ยอมให้บางอย่างยังค้างอยู่ ยังไม่ชัด ยังไม่เรียบร้อย และยังไม่ต้องรู้คำตอบ ค่าใจ ไม่รีบปิด ไม่รีบแก้ และไม่รีบหาทางลัด จะมีความสงบบางๆ เกิดขึ้น ไม่ใช่ความสงบที่มั่นคง แต่เป็นความสงบที่ไม่ถูกบีบ พุทธแท้ ไม่ โด สอนให้ใจ หนีความไม่สบาย แต่สอนให้เห็นว่าความไม่สบาย ไม่จำเป็นต้องถูกฝืน เมื่อไม่ฝืน ความไม่สบาย จะไม่กลายเป็นภาระ มันจะเป็นเพียงสิ่งหนึ่งที่ถูกรู้ในข้อที่สิบสามนี้ ถ้าคุณเริ่มเห็นว่าใจหยุดฝืนได้ แม้เพียงชั่วคราว นั่นคือการปล่อยที่แท้จริง ไม่ต้องยิ่งใหญ่ ไม่ต้องชัด และไม่ต้องสมบูรณ์ แค่ไม่เพิ่มแรง ในขณะนั้น เรายังอยู่กับข้อที่สิบสามนี้ ยังไม่ต้องสรุป ยังไม่ต้องปิด แค่ค่อยๆ ฟังและดูใจไป ว่า ในขณะนี้ใจกำลังฝืน หรือกำลังอยู่อย่างที่มันเป็น โดยไม่ดัน และไม่เร่งถ้าคุณฟังต่อไป โดยไม่พยายามทำให้การปล่อยกลายเป็นเป้าหมายจะเริ่มเห็นว่าการปล่อยไม่ใช่สิ่งที่ต้องทำเพิ่มแต่มันเกิดขึ้นเมื่อสิ่งที่เกินจำเป็น หยุดทำงานเช่นการคุมการดึง และการบังคับใจเมื่อสิ่งเหล่านี้หยุดลงชั่วคราวการปล่อยจะเกิดขึ้นเอง ไม่ต้องเรียกไม่ต้องตั้งใจ และไม่ต้องรู้ตัวล่วงหน้าลองสังเกตดูช่วงที่คุณ ยอมให้ตัวเอง ยังไม่พร้อมยังไม่เข้าใจ และยังไม่เก่งถ้าใจ ไม่รีบตัดสินตัวเอง ไม่รีบเร่ง และไม่รีบแก้ไข จะมีความเบา บางอย่างเกิดขึ้น ไม่ใช่เบาเพราะสำเร็จแต่เบาเพราะไม่ต้องฝืนเป็นอะไรพุทธแท้ไม่ได้ทำให้ใจกลายเป็นผู้ยอมแพ้แต่ทำให้ใจ เลิกทำร้ายตัวเองด้วยความคาดหวังเมื่อไม่ต้องเป็นใจก็ไม่ต้องฝืนและเมื่อไม่ฝืนการกระทำจะออกมาจากความเป็นธรรมชาติในข้อที่สิบสามนี้ถ้าคุณเริ่มเห็นว่าใจกำลังอยากปล่อยให้ได้ก็ไม่ต้องรีบเพราะการอยากปล่อยก็ยังเป็นแรงหนึ่งแค่รู้ว่าตอนนี้มีความอยากเกิดขึ้นการรู้ จะทำให้ความอยากไม่กลายเป็นการกดและเมื่อไม่กดการปล่อยจะไม่กลายปนภาระเรา ยังอยู่กับข้อที่สิบสามนี้ ยังไม่ต้องจบยังไม่ต้องปิดแค่ค่อยๆฟังและดูว่าในขณะนี้ใจ กำลังฝืนหรือกำลังวางแรง โดยไม่ต้องตั้งชื่อและไม่ต้องพยายามให้มันเป็นอย่างอื่นและตอนนี้ไม่จำเป็นต้องพยายามปล่อยอะไรอีกแล้วสิ่งที่ได้ฟังมาไม่ใช่เพื่อให้คุณปล่อยได้เก่งขึ้นหรือทำใจได้เร็วขึ้น แต่เพื่อให้เห็นว่าการปล่อยไม่ได้เริ่มจากการทิ้งมันเริ่มจากการหยุดฝืนจากตรงนี้ไม่ต้องตรวจดูว่าปล่อยได้แค่ไหน และไม่ต้องตั้งเป้าว่าต้องเบาลงแค่รับรู้ว่า ในขณะนี้ใจ กำลังฝืน หรือกำลังวางแรง ถ้ายังฝืนก็ไม่เป็นไร การรู้ว่ากำลังฝืน คือการคลายไปแล้ว ในระดับหนึ่ง ไม่ต้องตำหนิ ไม่ต้องเร่ง และไม่ต้องทำให้ถูก เพราะการฝืนไม่ใช่ความผิด แต่มันคือความเคยชิน ที่ใจเรียนรู้มา เมื่อเห็นบ่อย ใจ จะค่อยๆ ไม่อยากฝืนเอง ไม่ใช่เพราะเข้าใจหมด แต่เพราะรู้แล้วว่า การฝืนทำให้เหนื่อย ชีวิต ยังคงต้องเดิน งานยังต้องทำ และเรื่องต่างๆ ยังต้องเกิด แต่ใจ ไม่จำเป็นต้องกดตัวเองในทุกก้าว ถ้าในบางวัน คุณยังอยากให้ บางอย่างเป็นอย่างอื่นก็ไม่ใช่เรื่องผิด แค่รู้ว่าตอนนี้ใจกำลังอยาก การรู้จะทำให้ความอยากไม่กลายเป็นแรงดึง ตอนนี้ไม่ต้องคิดต่อ ไม่ต้องสรุป และไม่ต้องหาคำตอบ แค่อยู่ตรงนี้กับการรับรู้อย่างเงียบๆ ปล่อยให้สิ่งต่างๆ เป็นไปของมัน และปล่อยให้ใจ พักจากการฝืน โดยไม่ต้องหนี และไม่ต้องบังคับ แล้วปล่อยให้ช่วงเวลานี้ ดูแลคุณต่อไป อย่างอ่อนโยน อย่างธรรมดา และอย่างที่มันเป็น ก่อนจะพักจากคลิปนี้ ไม่ต้องเอาอะไรไปต่อยอด และไม่ต้องจำอะไรไว้ แค่ปล่อยให้สิ่งที่ได้ฟัง ค่อยๆซึม โดยไม่ต้องรีบใช้ ถ้ามีบางประโยคยังค้างอยู่ในใจ ก็ไม่เป็นไร การค้าง ไม่ใช่ปัญหา มันแค่แสดงว่า ใจ ยังไม่ฝืน ตอนนี้แค่หายใจตามปกติ และปล่อยให้ความเงียบทำหน้าที่ของมันต่อไป